เฮ้ย มึงออกไปจากบ้านกูเลยนะ
หยุดนะ ทำอะไรของพี่เนี่ย
เข้าบ้านเดี๋ยวนี้นะเมย
ไม่ค่ะ
มึงไสหัวไปจากบ้านกูเลยนะ พี่ถามจริงเมยคนอย่างมันมีอะไรดี
เมยรักเขาค่ะเมยจะอยู่กับเขา
พี่ครับ ผมสัญญานะครับ ถ้าเกิดว่าเมย์อยู่กับผมอ่ะ ผมจะทำให้ชีวิตเมย์ดีขึ้นให้ได้ครับ
มึงไม่มีปัญญาทำให้ชีวิตน้องสาวกูดีขึ้นหรอกมึงมันจน
ต่อให้เขาจนไปขอทานเมย์ก็จะอยู่กับเขา
ได้ อยากอยู่กับมันมากใช่ไหม งั้นจะไสหัวมาจากบ้านหลังนี้
ชีวิตหนูอ่ะพี่ไม่ต้องมายุ่ง เราไปกันเถอะนะ
พี่ให้แกเลือกเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าแกเลือกที่ไปกับมัน แกไม่ต้องเรียกพี่ว่าพี่อีก
ลาก่อนนะคะ
ได้ ไปอยู่กับมันเลย
พี่เพชร นี่ก็ใกล้จะวันเกิดเมยแล้วนะ พี่ไม่คิดจะโทรหาน้องมันหน่อยหรอ พี่เพชร
ชบา นี่คุณกำลังจะไปไหนเนี่ย
พี่เพชร นี่เราก็ไม่ได้เจอเมยมา3 ปีแล้วนะพี่ อีกอย่างหนึ่งอะก็ใกล้จะถึงวันเกิดเมยแล้วอะ ฉันว่าฉันจะไปเยี่ยมเมยพี่ไปกับฉันนะ ไปด้วยกันเถอะ พี่เพชร พี่ ทำไมถึงได้ดื้อด้านแบบนี้เนี่ย
กำลังเริ่มต้นเดินทางไปฝาง
ผมไม่อยากไปเลยอะคุณ
พี่ไม่ต้องพูดมากนะขับรถไปเถอะ
คุณจะมาบังคับผมทำไมล่ะผมบอกผมไม่อยากไปอะ
อีก 250 กิโลเมตรจะถึงเป้าหมายของคุณ
ดู GPS ด้วย
พาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ทางนี้คุณ
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่ารู้จักบ้านของคนชื่อแน็กไหมคะ
อ๋อ ไอ้แน็กเหรอครับ บ้านมันอยู่สุดซอยเนี่ยครับ ต้องเดินเข้าไปอีก1 กิโล บ้านหลังจนๆนะครับ ที่มีบ่อปลา
ไปทางนี้เหรอคะ
ครับ ทางนี้แหละครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ นี่เรามาถูกทางกันหรือเปล่าเนี่ย
เดินไปเถอะนะ
พี่ว่าคนอย่างเมยไม่น่ามาอยู่ในที่แบบนี้นะ
เดี๋ยวเราไปดูปลากันนะลูกนะ พี่เพชร พี่ชบา
มีอะไรเหรอครับ คุณจะร้องไห้ทำไมอ่ะ พี่ชายคุณคงคิดถึงคุณนั่นแหละ
เดี๋ยวแกตามฉันมาหน่อย
โอ้ไม่ร้องลูก
น่ารักจังเลยดูสิ
เนี่ยเหรอ ชีวิตที่แกบอกจะให้น้องสาวฉันอะ เมื่อก่อนน้องสาวฉันมีชีวิตที่ดีขนาดไหนแกจำไม่ได้เหรอ
ผมขอโทษครับพี่ ผมคงทำไม่ได้อย่างที่พี่พูดจริงๆนั่นแหละ
แกไม่ต้องมาขอโทษ เอานี่ไป
นี่มันอะไรกันครับ
ในเนี่ยมีเงินอยู่5 ล้าน ฉันไม่อยากเห็นน้องสาวฉันลำบาก แล้วแกจำคำพูดฉันไว้ด้วยล่ะ ชบา เรากลับกันเถอะ
พี่เพชรครับ ผมสัญญานะครับ ว่าต่อจากเนี้ย ผมจะทำให้ชีวิตเมย์ดีขึ้นให้ได้ครับ
ทำให้ได้อย่างที่พูดแล้วกัน
พี่เพชรคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
ถ้าคิดถึงบ้าน ก็กลับไปได้ตลอดอะ
ไหน
ไม่
ไม่มีอะไรจะบอก
ผมไม่ได้จะบอกอ่ะ งั้น เราพูดพร้อมกันเลยดีไหม คือ
เราเลิกกันเถอะ
ผมจะไม่ไปเรียนต่อ อะไรนะเมย คุณบอกเลิกผมทำไมอ่ะ คือที่ผมจะไม่ไปเรียนต่ออ่ะ ก็เพราะว่าผมจะอยู่กับคุณที่นี่
แต่ที่ฉันบอกเลิกนายอ่ะ ก็เพราะว่าฉันจะไปเรียนต่อเหมือนกัน แต่คนละประเทศอ่ะ ชีวิตของฉันกำลังจะไปได้ดี นายอย่ารั้งฉันไว้เลยนะ ถ้าเกิดว่า วันใดวันหนึ่ง เรายังจำกันได้ แล้วก็ยังเรียกชื่อ เป็นชื่อของนายกับฉัน แต่เรื่องนั้นก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน ลาก่อนนะ
ไม่อะเมย เมย
ขอโทษจริงๆ
ถอยหนีไปให้ห่าง จะขอเป็นคนที่เจ็บโอ้ เพื่อให้เธอและเขา
เมย
รักกันต่อไปส่วนฉัน จะขอเป็นมือที่สามที่ต้องเสียใจ จะต้องทำใจให้ไหว ที่ต้องส่งเธอคืนให้คนที่มาก่อนฉัน
แน็ก
ว่าไง
คนที่มาสัมภาษณ์งานบริษัทมึงวันนี้หน้าเหมือนแฟนเก่ามึงเลย
อะไรนะ เมยเหรอวะ เฮ้ยแล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนอะ
อยู่หน้าบริษัทอะ
งั้นมึงพากูไปดูหน่อย เมย
แน็ก แกแน่ใจนะ ว่าเป็นเมยอะ คุณครับ ดื่มน้ำหน่อยไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณมาสัมภาษณ์งานบริษัทนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะฉันมาสัมภาษณ์งานค่ะ
อ๋อ
ไม่เจอกันนานเลยนะ สบายดีไหมอ่ะ
คุณคะ เรากลับบ้านกันเถอะ ไปรับลูกกัน
คุณครับ ความสุขของคุณอ่ะ มันอยู่ที่ตัวคุณเองนะครับ
ฉันกับเขาอ่ะ มันคนละชั้นกันค่ะ ฉันไม่อยากดึงเขาให้มาตกต่ำเหมือนฉันอ่ะ
แต่ ถ้าคุณยังรักเขา ก็ควรให้โอกาสเขานะครับ
ก็เพราะว่าฉันรักเขาไงคะ ฉันถึงอยากให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้น ฉันขอโทษจริงๆ
ไม่อะ ผมไม่ยอมอะเมย เมย
ฉันรู้ว่านายต้องไม่ไปเรียนต่อแน่ๆ ฉันถึงเลือกทำแบบนี้ ขอโทษนะ
โก แกช่วยฉันอีกสักครั้งได้ไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
มาที่นี่ได้ไงคะ
ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อเมย สีที่ผมชอบที่สุดคือสีชมพู สิ่งที่ผมชอบทำก็คือชอบทำเล็บ จุดอ่อนของผมก็คือมีเสื้อผ้าอยู่เต็มตู้ แต่ไม่รู้ว่าจะใส่อะไรดี
ผมใส่รองเท้าเบอร์38และผมก็เกิดมาที่15สิงหาคม ผมชอบกินขนมหวานที่สุดเลย แล้วก็รักหมาด้วย บางทีผมใส่ใจหมายิ่งกว่าแฟนตัวเองอีก
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อแน็ก ฉันชอบเล่นเกมมาก ชอบนอนกรน แต่ก็แพ้นมอ่ะ ฉันเกิดวันที่ 27 ธันวา รองเท้าเบอร์ 44 ค่ะ
คุณแม็กครับ ในเมื่อเราจำเรื่องราวของกันและกันได้ขนาดนี้แล้วอะเรากลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมได้ไหมครับ
ไม่ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ
ไปไหนล่ะครับ
ไปจดทะเบียนกัน ฉันไม่อยากเป็นแฟนแล้ว
ดังฟ้า
ฉันอยากเป็นเมีย
ได้สร้างเธอมาให้ฉัน ได้พบได้เจอคนที่พร้อมจะมอบความรักทั้งหัวใจ
คิดถึงจุงเบย
หมดชีวิตฉันขอให้เธอแต่เพียงผู้เดียวและขอสัญญาจากนี้ ทุกลมหายใจจะมีแค่เธอตลอดไปหากเหนื่อยล
เมียจ๋า
ท้อแท้วันใดจะมีฉันให้ยืนซับไหลฉันดีใจที่เธออยู่ ตรงนี้
ร้อนทนไม่ไหวแล้วเว้ย
เฮ้ย เอาไปเลยนะ ถ้ามึงร้อนมึงก็อยู่ในตู้เย็นสิ
สบายใจเย็นๆ อากาศร้อนขนาดเนี้ยทำไมไม่เปิดแอร์เย็นๆอ่ะ
เฮ้ย ฉันหนาวจะตาย วันนี้ฉันก็เป็นเมนน่ะ ผู้ชายพวกนี้ก็ควรเสียสละให้ฉันสิ เอาใจฉันบ้างได้ไหมอะ
ถ้าเธอหนาวอ่ะเธอก็หาเสื้อกันหนาวมาใส่สิหรือไม่ก็ห่มผ้าก็ได้ ที่นี่มันพื้นที่ส่วนรวมนะ
เมยแกไม่เข้าใจเลยอะผู้ชายต้องเสียสละให้ผู้หญิงก็ถูกแล้ว นี่แหละ ข้อได้เปรียบของผู้หญิงอย่างเรา เข้าใจไหม ทนร้อนไป แค่นี้เองเป็นผู้ชายอดทนไม่ได้เหรอฮะ เฮ้ย ฮัลโหลค่ะ ถึงแล้วเหรอคะ เดี๋ยวลงไปเอานะคะ ค่ะ นี่นาย ลงไปเอาของให้ฉันหน่อยสิ
ฉันยังทำงานไม่เสร็จอะ เฮ้ย เธอทำอะไรเนี่ย ฉันยังไม่ได้เซฟงานเลยนะ
ก็ลงไปเอาของให้ฉันก่อนได้ไหมล่ะ แล้วค่อยขึ้นมา save งานอะ นายก็รู้นี่ว่าฉันเป็นเมนอะ เป็นผู้ชายไม่คิดจะช่วยเหลือผู้หญิงเลยหรือไง ฮะ
เออ ก็ได้
เป็นผู้หญิงนี่สบายจริง โอ้ยแมวน่ารักจังเลย
แน็ก ทำไมเหงื่อท่วมแบบนั้นน่ะ
ก็ผมไปช่วยคุณชบายกของขึ้นมาไงครับ
มันเป็นสิ่งที่ผู้ชายต้องทำก็ถูกแล้วนี่ อีกอย่างหนึ่งยกของแค่เนี้ยคงไม่ถึงกับตายหรอกมั้ง
ขอบคุณสักคำก็ไม่มี
ขอบคุณ พอใจยัง แค่เนี้ย บ่นเลยตั้งแต่ โอ๊ย เป็นผู้ชายซะเปล่า
ชบา นี่ก็5 โมงเย็นแล้วอะ แกบอกว่าจะคืนเงินให้ฉันนี่ แล้วก็ ค่าเช่าห้องที่เราต้องหารกันอะ ฉันออกให้แกหลายเดือนแล้วว่าแกทยอยคืนให้ฉันได้ไหม
ทำไมแกรีบจังเลยอ่ะแฟนฉันยังไม่โอนเงินมาให้เลยแกรอหน่อยได้ปะ
ถ้าแฟนแกยังไม่โอนมา แกก็เอาเงินในส่วนของแกมาให้ฉันก่อนได้ไหม ตังค์ฉันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ
ไม่ได้ เงินฉันเกี่ยวอะไรด้วยแกเรื่องเนี้ยผู้ชายต้องรับผิดชอบดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับเงินของฉันนะ นี่เมย อย่าหาว่าฉันสอนเลยนะ แต่แกเป็นผู้หญิง แถมยังสวยขนาดเนี้ยทำไมแกไม่ใช้ข้อได้เปรียบเนี้ย หาผลประโยชน์ให้กับแกเองอะ
ผลประโยชน์อะไรอ่ะ
ก็ เวลาที่เราจะต้องเข้าแถวเนี่ย ผู้หญิงก็สามารถเข้าแถวได้ก่อน หรือว่าการไปกินข้าวกัน เราก็ไม่ต้องจ่ายไงเราให้ผู้ชายจ่ายเพราะเราเป็นผู้หญิง มีอะไรอีกอะ
ชบา แบบนี้มันไม่เรียกว่าผลประโยชน์หรอกนะ มันเรียกว่าเห็นแก่ตัว ถ้าทำไปนานๆเข้าอ่ะ มันจะกลายเป็นสันดานนะรู้เปล่า
โอ๊ยแกมันเป็นสิ่งที่ผู้หญิงควรได้แกไม่เข้าใจเหรอเนี่ยโอ๊ยนี่ฉันสอนอะไรแกไปแกไม่เข้าใจเลยอะ เป็นผู้หญิงอะสบายจะตาย
เงินนะ
ไม่มีรอผัวโอนมาให้ก่อน
ทั้งหมด600 บาทครับ
เรามากัน3 คน หารกันตกอยู่คนละ200 บาทนะ
ได้เดี๋ยวเราโอนให้
เดี๋ยวก่อนไกด์ คนที่ต้องจ่ายอ่ะ ก็คือผู้ชายอย่างนายไม่ใช่หรอ ทำไมต้องให้ผู้หญิงอย่างเราเป็นคนจ่ายด้วยอ่ะ
แต่เธอก็กินด้วยนะอีกอย่างเธอกินเยอะสุดด้วย
พูดอะไรแบบนั้น แกดูรูปร่างฉันตัวเล็กนิดเดียวเองผอมบางขนาดเนี้ยจะกินได้เยอะแค่ไหนกันเชียวฮะ แกนั่นแหละเป็นผู้ชายจริงๆหรือเปล่าคะ แค่นี้ก็ทำขี้เหนียวไปได้
ตกลงท่านใดจะเป็นผู้ชำระเงินครับ
ผมก็ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
เห็นไหมล่ะเป็นผู้หญิงอะดีจะตาย
ครบยัง โอเค เดี๋ยวเราไหว้ศาลครั้งเนี้ย ยอดเดือนหน้าเราต้องปังแน่เลย เราต้องสู้ ชบา วันนี้เราจะไหว้ศาลกันอ่ะ เดี๋ยวเธอช่วยถือแอปเปิลมาหน่อยได้ไหม
แกเป็นผู้ชายอ่ะ แกก็ถือสิ โกก็หงเหลียงก็ว่างทำไมไม่ใช้มันมันเป็นผู้ชายนะ ฉันเป็นผู้หญิงทำไมฉันต้องมาถืออะไรพวกนี้ด้วยฮะ และอีกอย่างหนึ่งไหว้เจ้าที่แล้วจะรวยเหรอ เจ้าที่มันมีโฉนดที่ดินหรือไง ถึงไปเรียกมันว่าเจ้าที่อะฮะ จะร่ำจะรวยโห มันเป็นความเชื่อแค่นั้นเอง ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรหรอก
ชบา ถ้าเธอไม่เชื่อ เธอก็อย่าลบหลู่สิ ปากดีแบบนี้นะ ระวังจะเจอดีสักวัน
ไม่กลัวหรอก เพราะฉันไม่เชื่อ
ไปกันเถอะพวกเรา
ทำอะไรนักหนาไหว้เจ้าที่จะไหว้ทำไมเนี่ยโฮ้ยไปตั้งใจหาเงินเถอะ บ้าบอ